สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มที่งานก่อนนะคะ ช่วงนี้ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นไม่ขึ้นกับใครนะคะ ให้ใช้กลยุทธ์ <laughs> ยุทธวิธีนะคะ เอ่อ ซื่อตรงไม่ได้นะคะ ซื่อตรงไม่ค่อยได้เนาะ ก็ระวังเรื่องคู่แข่งเยอะด้วยนะคะ ระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้วยสำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ขยันเข้าไว้ค่ะ ใครก็สู้คุณไม่ได้หรอกนะคะ อย่าใจร้อนใจเร็วนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆอ่าน ค่อยวางแผนนะ วางหมากกลยุทธ์ให้ดีๆนะคะ อืม คู่แข่งเยอะตรงนี้คือ งานที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ งานที่ เอ่อ อิสระก็แล้วกันนะ ใครทำอิสระเป็นฟรีแลนซ์น่ะ เนี่ย คู่แข่งเยอะ คิดมาก <laughs> ไม่ต้องคิดมากอย่างนั้นนะ นะ บางคนนี่อยู่ไกลบ้านด้วยนะ ไม่ได้กลับบ้านเลยทำงานนะ ไปไปมามาด้วยนะ บางท่านไปไปมามาไปไปกลับ แต่ก็ยังดียังได้รายได้เข้ามานะคะ จะดีมากๆเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ อืม เกี่ยวกับตกแต่งภายในนะคะ ก็อยากให้ชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้แก้เคสในดวงของคุณในเดือน เดือน เดือนนี้นะ โดยการ อ่า ตกแต่งบ้าน ต่อเติมบ้าน เราไม่มีเงินต่อเติมบ้านก็ปรับเปลี่ยนมุมห้องมุมบ้านตัวเองนิดนึง เป็นการแก้เคล็ดนะคะ เพราะ The Tower ขึ้นเป็นบทสรุปอย่างนี้นะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างฉับพลันอย่างไม่ได้ตั้งใจนะคะ อย่าดื่มเยอะนะ เที่ยวกลางค่ำกลางคืนนะคะ ระวังอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าสองใบนี้ขึ้นก็ค่อนข้างแรงอยู่ ใบนี้มาจบเลยนะคะ เพราะนั้นแล้วก็วิธีแก้เคล็ดตามหน้าไพ่นี้ก็คือการต่อเติมบ้านนะ บางท่านก็มีตังก็รื้อบ้าน <laughs> ทำใหม่เลยก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายอะค่ะนะ บางท่านก็งบน้อยก็ปรับเปลี่ยนมุมนิดนึง เท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปแล้วนะคะ นะ เพราะนั้นแล้วก็ มันก็ข้างแรงหน่อยนะคะมันขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยต้องทักแรงไปเลย นะ ขับรถเร็วเนี่ยค่ะเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ นะคะมีการ แก้เคล็ดโดยการในการจ่ายเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านการอ่า บางท่านมีตังค์มากก็รื้อสร้างใหม่ไปเลยไงคะบางท่านก็งบน้อยก็นะคะธรรมดาเล็กๆน้อยๆ ก็ได้แล้ว นะดื่มนะคะเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปเรื่อยอะค่ะไปไปเรื่อยอะค่ะนะขี่รถไปเรื่อยอะค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ นะแต่คนที่ไปทำงานก็ไม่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 เป็นไรนะคะแต่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยตรงนี้ค่ะเนี่ย นะ พลังสุขภาพก็เนี่ยค่ะอุบัติเหตุ นะบางท่านทำงานไม่ไม่ได้กลับบ้านนะคะอยู่ไกลบ้านตัวเองด้วย นะคิดถึงบ้านก็กลับได้เลยนะ มันมันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกเรื่องการกลับบ้านน่ะนะ เรื่องความรัก คนโสด บอกตรงๆอาจจะต้องเปลี่ยนหันเหไปทางชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะอาภัพรักค่ะแปดถ้วยขึ้นนะคะเป็นตัวคุณเลย สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ เปลี่ยนแนวเป็นชาวต่างชาติค่ะไม่ต้องเป็นคนไทยละนะคุยกับต่างชาติไปเลย ฝรั่งก็ได้แขกก็ได้อาหรับก็ได้ จีนก็ได้ นะคะขอเป็นชาวต่างชาติลองเปลี่ยนแนวดูนะ ถ้าหากไม่ชอบฉันจะอยู่เป็นโสดอย่างนี้แหละเอาก็แล้วไปค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าโสดแล้วสุขนะคะโสดแล้วมีเงินใช้ค่ะนะคะมีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยตามหน้าไพ่นี้ นะคะ การงานที่ทำอย่างที่บอกได้ใช้กลยุทธ์กุศโลบายในการทำงานอย่ามันงานตรงๆบนดินมันไปไม่ได้ นะมันไปไม่ได้ใต้ดินไปเลย นะคะ นะ แต่ก็มีเรื่องละค่ะมีเรื่องแน่นอนถ้าคุณไปใต้ดินมันมีเรื่องแน่นอน นะคะ อืม คนมีคู่ล่ะ มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วอยู่ห่างกันเนาะแต่ไม่เป็นไรไปไปมาหาสู่กันได้ติดต่อแชทกันนะคะเพราะว่า เอ่อมันห่างกันนะคะเพราะว่า The Tower เป็นตัวจบเนาะ เอ่อแนะนำให้ซื้อของ ส่ง ส่งไปหากันก็ได้ นะสำหรับท่านที่อยู่ห่างกันนะให้ซื้อของ ส่งส่งไปรษณีย์ส่ง ส่งแครี่ส่งเคอรี่เนี่ยค่ะนะ นะได้ นะอย่างน้อยก็ คือ มันห่างแต่ตัวใจมันไม่ได้ห่างอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนท่านที่ยังอยู่ด้วยกันล่ะยังรักกันดีค่ะนะเพราะว่าพื้นดวงแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกละค่ะ แต่ตำแหน่งที่เก้ามันจะเป็นหก หกเหรียญไง มันก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิด นะ ไปทำบุญก็ได้นะคะ ให้กับผู้ยากไร้แก้เคล็ดก็ได้ นะคะ สำหรับท่านที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ นะคะ เล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ ตามกำลังที่เราจะ จะ จะทำได้ทำไหว นะคะ นะ เพราะบางทีบางท่านอาจจะเห็นหลับฝันถึงญาติที่เสียไปแล้วก็มีนะ นะ เพราะไพ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไปทำบุญซะหน่อย ถ้าหากไม่ ไม่ต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำบุญซะหน่อยก็ได้นะคะ อืม นิดนึง นิดนึงนะ นะ อย่าที่ สรุปแล้วคือเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นไปได้ชาวราศีตุลไม่ต้องเที่ยวกลางคืนก็ได้ งดไปเลย แต่มันจะงดได้ไหมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ไป มันเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะนะ มันจะมีเที่ยว มันต้องมีดื่มมีดริงก์ นะคะ น่ะ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวขอตีว่า อ่า อยู่ห่างกัน ก็พอนะคะ ส่วน ท่านอื่นก็ไม่มีอะไรยัง ยังคบกันดี ยังรักกันดี ไม่มีการเลิกรานะคะ ใครเห็นหน้าไพ่นี้เข้าใจว่าเลิกรายังไม่นะค่ะ ยังไม่ ยังไม่อยู่ เพราะว่า อืม ตำแหน่งตรงนี้มันเป็นเดวิลค่ะ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้เป็น เป็นหกเหรียญ มันนั้นยังไม่เลิกนะคะ แค่ เรา เรา เรายุ่งกับงานนะคะ นะคะ เรามีเรื่องให้ต่างคนต่างทำกันนะคะ ก็เลยไม่ ไม่ได้ค่อยคุย ก็เลยแนะนำมาซื้อของนะคะ เนี่ยค่ะ เดือนวัน วัน วันที่สิบสี่เนี่ยนะ กุมภาพันธ์นี้นะ ซื้อของให้กันดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะ จะได้มาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อ่า สุขภาพบอกไปแล้ว เกิดอุบัติเหตุอย่างฉับพลัน นะคะ บอกไปแล้ว วิธีแก้เคล็ดก็บอกไปแล้ว นะคะ การงานเนี่ยคือมันก็เหมือนกับการเรียนนะคะ เพราะนั้นต้องเข้าใจด้วยเวลาพูดเรื่องงานก็คือเรื่องเรียนอันเดียวกันนะคะ อืม ตามหน้าไพ่นี้ไม่น่า ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ ปกติสุขตามธรรมดามนุษย์ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราจะ balance ชีวิตเราอย่างไงนะ นะ เราต้องเข้าใจจังหวะชีวิตของเราด้วยนะคะ นะ ก็ตามหน้าไพ่นี้ก็บอกไปหมดแล้วนะคะ นะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ